การคัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นประจำปี 2567 ประเภท ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ชายและหญิงดีเด่นประจำจังหวัด นางสริญญาไกวันวิมลสิริ ผู้นำอาสาพัฒนาหญิง ตำบลห้วยห้อม อำเภอแม่ลาน้อย จังหวัดแม่ฮ่องสอน ผลการดำเนินงานของผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติจนเป็นวิถีใน 3 ด้าน จนเกิดผลเป็นรูปธรรม ได้ยึดหลักผู้นำต้องทำก่อน โดยมีการปลูกพืชผักสวนครัวในบริเวณบ้าน และพื้นที่สวนของตนเอง อย่างน้อย 30 ชนิด เพื่อช่วยลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน มีการบริหารจัดการขยะ รวมถึงส่งเสริมให้มีการกำจัดขยะอินทรีย์ หรือขยะเปียกภายในครัวเรือน ผู้นำมีการจัดบ้านเรือนเป็นระเบียบเรียบร้อยอยู่เสมอ เพื่อความเป็นอยู่ที่ถูกสุขลักษณะ ร่วมกิจกรรมตามศาสนกิจ ในวันสำคัญทางศาสนาอย่างสม่ำเสมอ ผลการปฏิบัติงานด้านอาสาสมัครเป็นที่ประจักษ์ ผู้นำเป็นอาสาสมัครจัดเก็บและบันทึกข้อมูลจปฐและมีส่วนร่วม ในการจัดทำและขับเคลื่อนแผนชุมชน ประชุมประจำเดือนของหมู่บ้าน และร่วมขับเคลื่อนการประชาคมเพื่อรับฟังปัญหา ความต้องการของคนในชุมชน มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนศูนย์เรียนรู้ชุมชน เข้าร่วมการอบรมความรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียง การประกอบอาชีพภายในครัวเรือน ผู้นำขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และยึดหลักการพึ่งตนเอง การแก้ไขปัญหายาเสพติด ผู้นำมีส่วนร่วมในการรณรงค์เพื่อต่อต้านการแพร่ระบาดของยาเสพติด ร่วมขับเคลื่อนการส่งเสริมอาชีพให้กับคนในชุมชนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การส่งเสริมทุนชุมชน ผู้นำร่วมเป็นสมาชิกกองทุนหมู่บ้าน สนับสนุนการขับเคลื่อนให้เกิดกิจกรรมที่เป็นประโยชน์แก่คนในชุมชน เช่นส่งเสริมการออมภายในชุมชน ผู้นำส่งเสริมการดำเนินตามวิถีประชาธิปไตย โดยเริ่มจากการเป็นแบบอย่าง ในการเข้าร่วมการประชุมประจำหมู่บ้าน ร่วมแสดงความคิดเห็นเพื่อให้เกิดข้อตกลงที่เป็นที่ยอมรับของทุกฝ่าย ผู้นำอช ขับเคลื่อนกิจกรรมด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม และเข้าร่วมกิจกรรมทุกครั้ง ในการเป็นวิทยากรด้านเศรษฐกิจพอเพียง และยังมีทักษะในด้านจิตสาธารณะ ด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือสังคม ในด้านการป้องกันภัยพิบัติ ทั้งไฟป่า ปรากฏการณ์ภาวะโลกร้อน น้ำท่วมเป็นต้น ผู้นำยึดมั่นและปฏิบัติตนอยู่ในศีลธรรมอันดี ยึดหลักผู้นำต้องทำก่อนเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีแก่คนในชุมชน ทั้งยังยึดหลักไม่เบียดเบียนตนเอง ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ดำเนินชีวิตโดยการเคารพต่อสังคม ปฏิบัติตามกฎหมายบ้านเมือง ระเบียบต่างๆ ข้อบังคับ และค่านิยมต่างๆ ในสังคมและชุมชน เพื่อเป็นตัวอย่างให้กับคนในครัวเรือน ผู้นำอช เป็นผู้ที่มีการศึกษา มีความรู้ความสามารถ และความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในการพัฒนางาน ตามภารกิจของผู้นำ ทั้ง 10 ภารกิจเพื่อการพัฒนาชุมชนให้มีประสิทธิภาพ